สวัสดีครับพ้อกับคนพันเลาะครับ มื้อนี้ได้รับมอบหมายให้แกงหน่อไม้สู่เมียกิน <laughs> บ่เป็นครับ เดี๋ยวให้เพิ่นสอน สิมาสอนผม
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดให้กินเลย
ถือ ไป
อันดับแรกตำข้าวเบือ
ตำข้าวเบือครับ เอาแหลกตำเลยจ้ะ
ตำแหลกๆแล้วเนาะ
ยังต้องตำใส่พริกเอา
เอ้า มันจังแซ่บ เนื้อมันจังเข้ากันกับข้าวเบือแหม ข้อยเกิดมาแม่ก็สอนจั่งซี้โลดเดะล่ะ เห็นเพิ่นเฮ็ดผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ตำใส่บักพริกเลยแหม เป็นสูตร อันนี้เป็น
เครื่อง
เครื่องปรุง
ตำไว้
หน่อไม้
มีหน่อไม้ เห็ดบด
ผักหวาน เห็ดบดอ่อน อ่อนอ่อนพี่น้อง เห็ดบด นี่ เพิ่นอยากกิน เห็ดเผาะก็มีอยู่ แต่ว่ามันยังแพง บ่กิน
โลเท่าใด 700
700 บ่กล้ากิน ถ้ามันถูกก่อน มีความตั้งอกตั้งใจสูงขนาดพี่น้องมื้อนี้
ครั้งแรกในชีวิตแกงหน่อไม้
คือสิแซ่บค่ะ
แซ่บ เจ้าก็เบิ่งว่า
เบิ่งลีลาของการตำ
อ่ะ แหลก
เอาแหลกๆเด้อ มันบ่แหลก
โอ้ย เป็นแป้งแล้วนะ
เออ เอาแหลกๆเหนียวๆ มันเวลาเอาอันนั้นมันจังบ่
เป็นแป้งแล้ว พี่อยู่ไหน
นี่แหละ เอาตักมาใส่นี่ ใส่น้ำยานาง
ใส่เบิดจ้ะ
ใส่เบิดนั่นแหละ
ทัพพีกับพี่กัน
ตั้งใจขนาดพี่น้อง
ครั้งแรก ครั้งแรกต้องแซ่บๆเด้อ จังสิประทับใจ
แซ่บเลยจ้ะ เอานั่นลงเลย เอาหน่อไม้ลงก็ได้ บ่ต้องให้อันนั้น
หน่อไม้เด้
แม่น
กับเห็ดลงพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น หน่อไม้กับเห็ดลงพร้อมกัน
ผักหวานยังใส่ทีหลัง
ผักบัดตอนเฮาสิปรุงจั่งเอาลง
แซ่บแน่นอน ปรุงเลยบ่นะ
ปรุงเลยแหละเนาะ เกลือ ปลาแดก แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
อ๋อ เฮ็ดเลยบ่
ท่านั่งก็สุดยอดเลยการเฮ็ดกิน
สิพาเฮ็ด
เอาเครื่องปรุง
สองใส่ละแล้วเนาะ ว่าบอกนะ โอ้โห
โอ้ พอ
<laughs> น้ำปลาแดกครับ
ถ่ายว่าอันนี้กันนะ บุซ่อน เออ อู้ บู อู้ พอ อู้ ใส่หลายโพด เค็มเด้บัดนี้ พอ
<laughs> นี่นะ ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรก
อู้ สิกินบ่ได้เด้บัดนี้
ได้ ได้ ได้
เอาออกก่อนนั่นน่ะ เห็นบ่
อย่างล้อสิ
เกลือนิดๆ อ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเพิ่งใส่เกลือ ย่านมันเค็มอันนี้ละ
บ่ หน่อยนึง
บ่อย
โอ้ย สอนคนเนาะมื้อนี้ จักสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องออกมา
ชิมบ่ ตอนนี้ก็รอตั้งไฟ
หน้าพ่อค่ะ พ่อครัวเนาะ
นี่หน้าพ่อครัว ครับ นึ่งข้าวแล้วแล้ว นี่เฮาก็เอาหม้อแกงหน่อไม้เฮามาค้างเลยนี่
รอให้มันเดือด
รอให้มันเดือด ใส่พริกหลอเติมเข้าไปครับ เพิ่มความเผ็ด ผู้ใดมักกินเผ็ด
กัดหน่อย
กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นึ่งใหม่ๆ
พาช่วยเขาสบาย
ให้เพิ่นถ่ายว่างั้น เห็นเคิ่งโต
คนบ่เคยถ่ายวิดีโอแหม ว่าให้เขาถ่ายก็บ่เป็น เคยจับมาถ่าย
นี่สายแล้วครับ 8 โมง 9 โมงแล้ว เพิ่งเฮ็ดกิน เพราะว่าเพิ่งมาแต่ตลาด ไปซื้อแนวมาเฮ็ดกิน <laughs> เดี๋ยวว่าข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ หอมๆ ครับ มาเบิ่งแกงหน่อไม้เฮาต่อครับ ครั้งแรกกับการเฮ็ดแกงหน่อไม้ ฝาหม้ออยู่ไสเจาะ เดี๋ยว เดี๋ยว
เวลามันสิเค็มหลายกว่า
บ่เค็ม บ่เค็ม คนก้นนี่สิ
คนบ่ให้ไฟไหม้หม้อ ไฟไหม้อันนี้
ถือเอาก็จะเฮ็ดให้กินมื้อนะ
เพราะว่ามัน
มันมีข้าวเบืออยู่ก้นหม้อ
แม่น ข้าวเบืออยู่ก้น เราต้องคน มันสิไหม้ข้าวเบือ ให้ข้าวเบือกับน้ำยานางเข้ากัน เดี๋ยวมันจะเหนียวด้วย แซ่บ
ครับ บ่มุมเพิ่นลงมือเอง <laughs> เขาว่าบ่ได้ใจเพิ่นครับ
ไฟไหม้หม้อเนาะ คันสิปาไว้ โอ้ แซ่บคักเลย อุกใจตัวปรุงนี่แหละ จักสิ
แซ่บ แซ่บ เจ้าเชื่อฝีมือข่อยโลดมื้อหน้า
เป็นโรคไตหลายกว่า
ครับ หม้อเฮาก็เริ่มเดือดแล้ว ก็ต้องคนไว้ เดี๋ยวมันไหม้เข้าเบือก้นหม้อพะนะเพิ่นว่า ผมก็บ่เคยเฮ็ดนะ มีแต่เพิ่นบอกผม เหนียวข้นสะใจครับ แต่แซ่บครับ นี่เพิ่มความนัวพะนะเพิ่นว่า เติมกระดูกเป็ดเข้าไป <laughs> สูตรใดผมก็บ่รู้นะ <laughs> พาผมเฮ็ดมั่วอย่างเดียวครับงานนะ เพิ่นว่าไฟสิไหม้หม้อแล้ว เราจะเอาผักหวานกับผักกะแยงลงบัดนะ <laughs> บ่ถืกใจเพิ่น เพิ่นเฮ็ดเอง <laughs> ครับ ผักหวานลง นี่ โอ้ ไผสอนไผวะ <laughs> แรกๆ ว่าสิสอนผัวเฮ็ดครับ บัดนี้ได้เฮ็ดเอง
บ่ได้ใจ
เพิ่นย้านเพิ่นบ่แซ่บ ก็ขลนครับ เอาใส่ผักหวานลงไปละ ใส่ผักกะแยง เพิ่มความหอม ผู้ใดสิใส่ผักอีตู่ก็ได้ ใส่ผักขาก็ได้ ตามคนมัก
หม้อมันจะเหนียวต้วยต้วย เหนียวข้าวเบือ น้ำน้อยๆ มันจะแซ่บ
เรียบร้อยครับ สรุปแล้ว ได้เฮ็ดเอง
ได้เฮ็ดเอง สรุปว่า
แซ่บคือเก่าครับ
ถ้ากินฝีมือผัวดูเนาะ
เพราะว่าพอดี เห็นว่าข้อยเฮ็ดแซ่บ ข้อยปรุง
โอ้ย ข้อยมาปรุงใหม่
ครับผม นี่เบิ่งครับ เฮ็ดแซ่บคัก ไปเฮ็ด
ถ่ายมุมเมียคือเก่า
ทีเด็ดเนาะเลยครับ
โอ้ โคตรแซ่บเลยแซ่บ
มาแล้วครับ แกงหน่อไม้ของเรา นี่เบิ่งสีสัน
ถอกเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยๆ ค่อยๆ คักขนาด
ยั่วๆ แซ่บ
สุดยอดครับ แกงหน่อไม้ กินกับผักอีหยังก็เจ้านะ เพิ่นเอิ้นนะ
ผักมะยา
ผักหญ้าติ นี่นะครับ ผักอีหยัง บ้านพี่น้องเอิ้นผักอีหยัง
หนาม มีแต่หนาม
นี่มีแต่หนาม
หนามยุ่มยาเขาเอิ้นหยังไง แซ่บเด้
กินกับแกงหน่อไม้ครับ เพิ่นว่าแซ่บ
ผักขะยา ผักขะยา แซ่บ
นี่ครับ ผู้เฮ็ด แล้วแล้วครับ เดี๋ยวมาชิมให้เบิ่ง แกงหน่อไม้ สูตรสาวลาวสอนบ่าวไทยเฮ็ด เอาผักหวานจักหน่อย คำใหญ่ๆ หวานตอนหน่อไม้ อุ้ย
เป็นไงเจ้า
ครับ กับผักอันนี้ ผักหนาม
มันจะเป็นหนาม มันก็แซ่บเด้
มันจะออกหอมๆ
มันแก้มกัน แก้มกับหน่อไม้ แซ่บ
กับตัว เห็นมันเป็นตะแกรงครับ บอกแก ครับผม ไว้ครับนี่แหละครับ กินข้าวกันก่อนนะ